เรามารู้จักบันไดที่ใช้ในการออกแบบบ้านกันนะ แบ่งออกด้วยกันเป็น 3 ประเภท มาดูประเภทแรกกันเลย ประเภทแรกคือบันไดรูปตัว U หรือบันไดแบบพับผ้านั่นเอง ลักษณะของบันไดประเภทนี้ก็คือมีลักษณะของการเดินเวียน ไม่ว่าจะเดินเวียนจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้าย ลักษณะของตัวบันไดก็คือจะแบ่งออกด้วยกันเป็น 2 ช่วงด้วยกัน และมีชานพักอยู่ตรงกลาง คือตัวนี้ มีการกำหนดทางขึ้น จะเป็นทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้นะครับ ส่วนบันไดตัวที่ 2 ก็คือเป็นบันไดแบบรูปทรงตัว L นั่นเอง ซึ่งมีลักษณะของชานพักอยู่ตรงกลางเหมือนกัน เราอาจจะเดินขึ้นแล้วก็เลี้ยวขวา หรืออาจจะเดินขึ้นแล้วก็เลี้ยวซ้ายก็ได้ แล้วแต่รูปแบบของการวางตำแหน่งภายในตัวบ้าน ส่วนที่ 3 ก็คือบันไดรูปตัว I ลักษณะของบันไดแต่ละประเภทก็จะประกอบไปด้วยชานพัก ซึ่งอยู่ในช่วงตรงกลางของตัวบันไดนั่นเอง แล้วก็มีลักษณะของการแบ่งบันไดออกเป็น 2 ช่วงเหมือนกัน ก็คือบันไดช่วงแรกก็คือเป็นบันไดช่วงขึ้น และบันไดช่วงที่ 2 ก็คือเป็นช่วงอีกครึ่งหนึ่งที่ขึ้นไปยังชั้น 2 นั่นเองครับ และนี่ก็เป็นตัวอย่างประเภทของบันได 3 ประเภทง่ายๆนะครับ ที่ใช้ในการออกแบบบ้านครับ